ทุกคนครับเราจำความรู้สึกตอนที่เราเรียนหนังสือได้หรือเปล่าครับ ในแต่ละวันที่เราไปโรงเรียนแล้วก็ไปเรียนหนังสือเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ บางครั้งก็น่าเบื่อนะครับ มันน่าเบื่อตอนที่มันสอบใช่ไหมแล้วมันจะน่าเบื่อมากในวิชาที่เราทำไม่ได้ แต่ในความน่าเบื่อที่เราไปโรงเรียนว่าจะเป็นเรื่องของตื่นเช้า เรื่องของต้องไปให้ทันเวลา มันคือการสร้างระเบียบวินัยเราก็หล่อหลอมตัวเองมาจากตรงนั้นนะครับ แต่จุดจุดหนึ่งก็คือมันต้องมีความสนุกอยู่ในนั้น ความสนุกก็คือการได้เจอเพื่อนฝูง การได้เข้าสังคมนะครับ เราจะเข้าสังคมแบบไหน ตัวตนเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ประเด็นที่อยากจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราจำได้ว่าเราไปโรงเรียนในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เรามีความรู้สึกแบบไหน แล้วก็ค่อยๆเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวในแต่ละวันคุณครูก็จะมาเข้าห้องเรียน แล้วก็สอนแต่ละวิชาไปนะครับ เก็บเกี่ยวแต่ละวันพอถึงเวลา โรงเรียนก็ประกาศสอบ ช่วงระยะเวลาในการสอบเนี่ยเราก็จะมีความตึงเครียด แล้วก็จะมีความรู้สึกเอาละ เริ่มย้อนกลับไปดูแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกหวาดหวั่นใจ หรือว่าเรารู้สึกมั่นใจ แต่ความรู้สึกที่จะทำให้เราสอบผ่าน แล้วก็ความรู้สึกที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอนาคตที่สดใสเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเราสนุกในวิชาที่เราเรียน ความสนุกจะทำให้เราเชื่อมโยงกับความรู้ที่ได้จากความรู้สึกสนุก ดังนั้น ถ้าในภาษาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการรักษาโรคเนี่ยตัวยาที่มันจะเข้าไปในร่างกายของเราเข้าไปในเซลล์ของเรา เข้าไปผนังเซลล์ของเราเนี่ยมันจะมีตัวพาหะที่เรียกว่า transfer factor transfer factor เนี่ยเป็นตัวที่จะต้องมีในตัวยาในเนื้อยา ที่มันจะเอาสารสำคัญเนี่ย ทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์ในร่างกายของเรา ถ้าไม่มีตัว transfer factor เนี่ยนะครับ ยาก็ลอยเท้งเต้งในกระแสเลือด ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับจุดที่เราต้องการจะเข้าไปแก้ไขนะครับ transfer factor ในชีวิตของเราก็คือความสนุก ความเบิกบาน ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งในตอนที่เรียนหนังสือในตอนที่ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ย คือ ผมจะรู้สึกว่าการสอบก็เป็นอะไรแค่ความท้าทายอีกแบบหนึ่ง การสอบเป็นอะไรที่เราจะต้องผ่อนคลายนะครับ ผมก็เริ่มเรียนรู้ว่า ถ้าวิชาไหนที่ผม ทำได้ไม่ดี ผมต้องทำ เช่นเดียวกับวิชาที่ผมทำได้ดี คืออะไร สนุกในการเรียน นะ มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าวิชานี้เราทำไม่ดี เราต้องเครียดกับมัน นี่คือการฝึกฝนจิต ชีวิตเรามันก็เหมือนกันนะครับ เรารู้สึกว่า ตอนนี้เราทำบางสิ่งบางอย่างได้ไม่ดี เราต้องเข้าไปในระบบจิต แล้วก็ทำให้บางสิ่งบางอย่างที่มันทำได้ไม่ดีนั้นน่ะ มันใช้ความรู้สึกเดียวกันกับบางสิ่งบางอย่างที่เราทำได้ดีไอ้ตัวความสนุกนี่เป็น transfer factor ที่จะเอาความรู้นะครับ ก็กลายเป็นว่า ตัวความรู้สึกเนี่ย มันเป็นตัวที่เชื่อมโยงกับความรู้ที่จะเข้าไปในจิตวิญญาณของเรา ความรู้ที่ผมพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ความรู้ในแบบท่องจำไม่ใช่ความรู้ในแบบที่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ทำไม่ได้ ความรู้ที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ในขณะนี้เป็นความรู้ที่ เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไร และสิ่งที่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันจะไปใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไร เราต้องรู้ต่อไปว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาอะไร เรารู้ไหมว่า ที่มาของปัญหานั้นที่ทำให้เราประสบปัญหาในขณะนี้ มันเกิดจากแนวคิดอะไร มันเกิดจากวิธีคิดอะไร มันเกิดจากทัศนคติ แล้วการที่เราจะแก้ปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด มันต้องรู้จักตัวตนของเราก็คือจิตใจของเรา ตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ คำตอบมันมีอยู่ในตัวตนแบบนั้นหมดเลยก็คือตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ที่เขาจะมีคำตอบให้เราในทุกๆเรื่อง เพราะตัวตนที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นตัวตนที่มันอัตราตัวตนมันลดลง พออัตราตัวตนมันลดลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเชื่อมกับองค์ความรู้ที่เหนือกว่าได้คำว่าเหนือกว่าไม่ได้หมายความว่ามีสูงมีต่ำนะคำว่าเหนือกว่าคือ เราเข้าถึงความรู้ที่มาแก้ไขปัญหาของเราได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นการกระทำที่จิต การลดอัตรา การเพิ่มความสนุก มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไม่ตัดสิน เรื่องของการปล่อยวางนะครับ นักเรียนที่อยู่ในคอร์สต่างๆ โดยเฉพาะคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต ต่อยอดมาคอร์ส 7 คัมภีร์ และตอนนี้หลายคน กำลังเริ่มต้นธุรกิจกำลังเข้าสู่ก้าวแรกที่สำคัญ แล้วก็มีคอร์สที่จะช่วยส่งเสริมพวกเราก็คือสร้างตัวตนด้วยตัวตนที่ยิ่งใหญ่ในโลกออนไลน์นะครับ มันเป็นเรื่องสำคัญมากวันนี้ที่เราต้องเข้าใจตัวเอง เวลาที่เราไม่ตัดสินเข้าถึงความสนุก เข้าถึงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ เข้าถึงจิตวิญญาณของเราได้ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เราจะรับเอาความรู้ ที่เรียกว่าปัญญา มาใช้สร้างสรรค์ชีวิต สิ่งที่เราติดขัดมันก็จะรับคำตอบได้เร็วขึ้น เราก็จะแบบ high speed นะชีวิตมันก็จะแบบโอ้โหประสบความสำเร็จแบบว้าวเลยนะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่า สนุกกับชีวิต ปล่อยวางด้วยการไม่ตัดสิน ไม่ใช่ปล่อยไม่ทำอะไรเลยนะครับ เมื่อคุณฝึกที่จะไม่ตัดสิน คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันมีมุมมองที่ให้ค้นหา มีมุมมองที่ทำให้เราสนุกกับเรื่องที่เราจะต้อง เดินต่อไปแล้วก็ท้าทาย ในทุกๆวันนะทำทุกๆวันของเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเราทุกๆวัน อย่าไปคิดว่า วันนี้ครั้งนี้บทเรียนนี้เราต้องเอาให้ได้ เราต้องลงลึกเพื่อมันจะแก้ไขปัญหาทุกอย่าง การเรียนรู้เรื่องจิตไม่ใช่แบบนั้น คุณต้องค่อยๆสะสมเหมือนการสะสมสแตมป์ไปแลกของรางวัล แบบเดียวกันเลยครับผม